กินมันต้องแบบคลาสสิกหน่อยนะกินธรรมดาโลกไม่จำเพื่อนๆตักน้ำจิ้ม ราด มากินลวกจิ้มสไบนางกับผักสดๆรอบสวนกันครับลวกจิ้มสไบนางกับยอดมะม่วงอ่อนมาเพื่อนๆ หูยวันนี้จัดของแซ่บเอาตอนใหญ่ๆเลยดู น้ำจิ้มแบบทำเอง ต้องจิ้มให้ทั่วเพื่อนๆเอ้ย โอ้โหแดงแจ๋ อือ ฟินมาก อืม อืม หอมๆแล้วประเด็นคือมีสองยอดกินไปยอดหนึ่งเหลือไว้ยอดหนึ่ง <laughs> ลวกจิ้มสไบนางกับผักอีแวน ผักอีแวนหรือผักแว่นนะครับบ้านผมจะเรียกประมาณนี้บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ <laughs> แล้วประเด็นประเด็นคือเสื้อขาวด้วย <laughs> เมื่อกี้จะข้ามสะพานดิงดอง สะพานหัก <laughs> มา อืม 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 ใครเคยกินบ้าง ผักแว่นหรือผักอีแว่น อร่อย ลวกจิ้มสไบนางกับยอดมันต้นมา อืมเดี๋ยวผมจะเอาค้างไว้นี่ ค้างไว้เลยแง่ กินมันต้องแบบคลาสสิกหน่อยนะกินธรรมดาโลกไม่จำเพื่อนๆวาย แล้วผมก็จะตักน้ำจิ้ม ราด อืม ราดอู้ อุ้ยประเด็นคือขี้อะไรอยู่ตรงนี้ อืม อืม สุดจัด เต็มเครื่อง